Q and A และประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่ได้รับบันได Look เอาล่ะในวันนี้นะครับเรามาตอบคำถาม Q and A กันนะครับในวันสบายๆแบบนี้รวมถึงนะครับมาประกาศรายชื่อของผู้ที่ได้รับนะครับรางวัลนะครับจาก Look เป็นบันได Look นะครับก็เดี๋ยวผมก็จะทำการสุ่มนะครับจากเว็บไซต์ Random Comment Picker นะครับเดี๋ยวมาเปิดดูกันนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาร่วมสนุกกันนะครับกับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับแล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีเรียกได้ว่าของที่มารีวิวแล้วก็จากทางสปอนเซอร์รวมถึงของรางวัลมาร่วมสนุกกับเพื่อนๆด้วยนะครับยังไงก็รอติดตามนะว่าต่อไปจะเป็นอะไรเอ่ยหาผู้โชคดีของเรากันเลยโอเค start ผู้โชคดีของเรานะครับคือคุณ ดาว ดวงชัย นรสินนะครับคุณนรสินดาวดวงใจนะครับตอบมาว่าบริษัท Look ก่อนที่มาเป็นจักรยานนะครับโอ้โหตอบยาวเลยนะครับเขาทำเครื่องเล่นประเภทสกีมาก่อนก่อนตั้งโดย Jeans Belay ช่วงปีคริสตศักราชหนึ่งเก้าห้าหนึ่งถึงหนึ่งหกเก้าหกโอ้โหตอบยาวมากเลยนะครับนั่นคือสรุปก็คือตอบถูกต้องนะครับก่อนหน้านี้ก่อนที่มาเป็น Product ที่เกี่ยวกับเรื่องของบันไดแบบนี้นะครับเขาก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของสกีต่างๆมาก่อนนะครับผม ซึ่งเขาก็เอาเทคโนโลยีจากการล็อกของสกีนะครับมาพัฒนาจนเป็น cleat ปัจจุบันนั่นเองนะครับในแบรนด์ Look ก็ยินดีด้วยนะครับกับคุณนรสินดาวดวงใจนะครับผมก็ติดต่อมาทาง inbox นะครับ Facebook Fanpage Bicycle Diary ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวทางเราก็จะจัดส่งนะครับนี่บันไดจาก Look ให้ไปเลยนะครับผมยินดีด้วยครับสำหรับคุณนรสินนะครับเอาละถึงเวลานี้เรามา Q and A กันนิดนึงดีกว่านะครับก็ผมก็รวบรวมคำถามจากเพื่อนๆนะครับก็คอมเมนต์ต่างๆแล้วก็คำถามจากเพื่อนๆนะครับ คำถามนะครับจาก เทปนะครับอุปกรณ์กีฬาอุปกรณ์จักรยานชิ้นไหนควรประหยัดชิ้นไหนควรจัดหนักนะครับก็คุณ เจ อาร์ บอกว่าเฟรมครับที่เหลือเนี่ยผมเขียมมากเลยแต่เฟรมจัดหนักมากเลยครับผมเป้าหมายของผมนะครับก็คือต้องการข้อมูลประกอบความแม่นยำนะครับอุปกรณ์ค่าวัดวัตต์เนี่ยสำคัญนะครับจากคุณ Real Seeking นะครับผมอ่าจริงเลยครับก็เดี๋ยวผมจะกำลังพยายามจะทำ episode หนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ power meter นะครับว่ามันจำเป็นขนาดไหนก็ลองติดตามชมนะครับผม ในวิดีโอที่เกี่ยวกับเรื่องของลมยางนะครับคุณพ่อหนุ่มเนื้อแน่นนะครับก่อนหน้านี้นะครับเติมลมประมาณ หนึ่งร้อย พี เอส ไอ ครับแต่ดูจากเว็บปัจจุบันเติมลมนะครับ เก้าสิบถึงเก้าสิบสอง พี เอส ไอ สิ่งที่รู้สึกคือนิ่มนวลขึ้นนะครับปัจจุบันปั่นดีขึ้นไหมยังตอบไม่ได้ก็ลองต้องลองทดสอบดูนะครับใครที่ยังไม่ลองทดสอบก็เข้าไปดูใน episode ก่อนหน้านี้นะครับที่พูดถึงเรื่องของ optimal tire pressure หรือว่า ลมยางที่ effective ที่สุดนะครับ ลมยางที่สบายและเร็วที่สุดก็ลองไปเล่นกับตรงนั้นได้เลยนะครับ ของผมนะครับปัจจุบันก็บวกบวกลบๆอยู่นะครับอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสอง ถึงมัน แปดสิบแปด แบบขึ้นขึ้นลงลงอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วแต่อยู่ที่สภาพสนามนะครับถ้าเกิดว่าออกไปปั่นนอกก็อาจจะเอาลมยางลงนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าปั่นอย่างสกายเลนหรือที่ไหนที่เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเรียบนะครับเราก็เติมเยอะขึ้นมานิดนึงนะครับอันนี้ก็ลองไปปรับใช้ให้เข้ากับเราได้นะครับเพราะว่าอย่างผมมีหลายคันนะครับผมก็เอาสูตรเนี่ย ไปปรับใช้ให้เข้ากับแต่ละคันนะครับผมคุณหมิงรังนะครับถ้าเกิดว่าถ่วงน้ำหนักล้อจะมีผลอะไรไหมครับผมก็ต้องบอกว่าผมเคยถ่วงล้อจักรยานนะครับก็ ถ้าให้ดีนะครับอย่างแรกเลยทำไมถึงต้องถ่วงล้อนะครับเราลองสังเกตคือเอาจักรยานตั้งบน stand นะครับที่สามารถที่จะปั่นล้อได้หมุนล้อนะครับแล้วถ้าเกิดว่าตัวรถจักรยานเนี่ยมันส่ายแบบ เขย่า ทั้งอันแรงๆนะครับก็นั่นแหละครับก็เป็นหนึ่งสาเหตุที่เราอาจจะจำเป็นต้องถ่วงล้อนะครับก่อนที่จะถ่วงล้อก็ลองอาให้ช่างนะครับหรือว่าถ้าเกิดเรามีความสามารถทำได้ก็ลองเซตซี่ให้ดูเรื่องของความตึงให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่จะเริ่มจากตรงนั้นถ้าเกิดว่ายังไม่หายนะครับยังสั่นเป็นเจ้าเข้าอยู่นะครับก็อาจจะลองถ่วงล้อดูก็ได้นะครับก็ใช้ตัวมันจะเป็นแม่เหล็กเล็กๆที่เอาไว้ใช้กับ ไม้กอล์ฟนะครับจะเป็นแม่เหล็กถ่วงเล็กๆเดี๋ยวหยิบให้ดูก็ได้ เป็นอย่างนี้ครับเป็นแผ่นตะกั่วเล็กๆนะครับที่มีเทปกาวสองหน้าก็ซื้อตามร้าน พวกอุปกรณ์กอล์ฟต่างๆได้นะครับเอาไว้ถ่วงล้อถ่วงฝั่งตรงข้ามนะครับผมแต่ว่าถ้าให้แนะนำนะครับก็ลอง service ล้อก่อนนะครับอาจจะตั้งซี่ให้ดีนะครับแล้วก็ลองดูซิว่ายางเรามีปัญหาอะไรไหมถ้าเกิดว่าลองดูที่ซี่แล้วที่ยางต่างๆแล้วทุกอย่างตรง perfect ดีก็นี่ครับลองถ่วงล้อดูก็ได้นะครับผม อีกหนึ่งท่านนะครับคุณยิซี่ยิซี่นะครับก็บอกว่าปั่นทุกวันนะครับที่ฝนไม่ตกจะปั่นจนช่วงรอบเปิดสนามนะครับสกายเลน สองถึงสาม รอบ โอ้โหรอบเปิดสนามนี่ หกโมงไหมหรือว่าตีห้าครึ่งรู้สึกจะหกโมงนะครับผม อืมดีเลยครับลมยังไม่แรงจัดนะครับแล้วก็แดดยังไม่ร้อนช่วงนี้ผมก็หันมาเปลี่ยนมาเป็นปั่นช่วงเย็นนะครับเนื่องจากหน้าที่การงานนะครับก็เลยจำเป็นต้องสลับ ให้เข้ากับการทำงานก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะครับทาง เอเชียไบค์นะครับที่ส่ง ผลิตภัณฑ์มาร่วมสนุกกับทางรายการนะครับแล้วก็ให้ความรู้กับเรานะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากครับและเพื่อนๆล่ะครับไปปั่นไหนมามั่งนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมานี่โอ้โหมีหลายโปรแกรมมากเลยนะมีทั้งกรุงเทพมาราธอนมี เอ็ม หก มอเตอร์เวย์นะครับโอ้โห แล้วก็มีไตรกีฬาอีกด้วยนะครับ ก็โอ้โหเรียกว่าช่วงนี้นี่งานจักรยานเริ่มกลับมาแล้วนะครับ มีงานไหนที่หมายปองก็แอบกระซิบบอกด้วยนะ ตอนนี้กำลังเล็งๆงานจักรยานอยู่นะครับ รู้สึกคิดถึงแล้วก็อยากไปมากเลยเอาละครับก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนนะครับที่ใช้เวลานี้อยู่ด้วยกัน แล้วก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ มีอะไรอยากจะรู้ อยากจะให้ทำวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ผมจะพยายามหาข้อมูลมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขแข็งแรงแล้วก็ปั่นปลอดภัยครับผม อ๋ออย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไปแล้วครับ